สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.กิตติชัย ธนทรัพย์สิน คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ในปี 2567 นี้ คณะวิศวกรรมศาสตร์มจพ.ครบรอบ 60 ปี แห่งการจัดการศึกษาและผลิตบัณฑิต ที่เป็นวิศวกรรมมืออาชีพออกสู่สังคมและภาคอุตสาหกรรม ผมจึงขอเชิญชวนศิษย์เก่าวิศวะมจพ.ศิษย์ปัจจุบัน ผู้ปกครองและผู้สนใจทั่วไป ร่วมเฉลิมฉลองในงานครบรอบ 60 ปี คณะวิศวกรรมศาสตร์มจพ.ไฮไลท์สำคัญของงานครบรอบ 60 ปีมีดังนี้ ในวันที่ 3 ตุลาคม 2567 พิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแด่ศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มีผลงานโดดเด่น และทำประโยชน์ต่อสังคม พร้อมทั้งบรรยายและเสวนานำโดย รองศาสตราจารย์ดร.สมชอบชัยเวชอดีตอธิการบดี และอดีตคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ท่านแรกของคณะ พร้อมทั้งศิษย์เก่าผู้ประสบความสำเร็จ ในวันที่ 3-5 ตุลาคม 2567 งาน Engineering Expo and Innovation 2024 ซึ่งจะเป็นการเปิดบ้านของคณะวิศวกรรมศาสตร์ และทุกภาควิชาของคณะโดยมี การจัดการแสดงผลงานนวัตกรรมของนักศึกษาและคณาจารย์ กิจกรรมของภาควิชาต่างๆ เพื่อให้ผู้สนใจได้เรียนรู้และทำความรู้จักกับภาควิชาอย่างใกล้ชิด รวมถึงยังเป็นโอกาสพิเศษสำหรับผู้ปกครองนักเรียนที่สนใจศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์มจพ.ผมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ 60 ปีแห่งความภาคภูมิใจของคณะวิศวกรรมศาสตร์มจพ.และร่วมสัมผัสนวัตกรรมทางวิศวกรรมที่จะขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทย แล้วพบกันในงาน Engineering Expo and Innovation 2024 3-5 ตุลาคม 2567 นี้ครับ